มาติดตามเรื่องราวดีๆที่กำลังจะมีขึ้นโดยเฉพาะสงกรานต์แล้วก็ดนตรี รัฐบาลสนับสนุนการจัดงาน Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ เทศกาลดนตรีระดับโลกในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ สอดรับนโยบาย Soft Power ขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ เรื่องนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็เป็นประธานในงานแถลงข่าว งานเทศกาลดนตรีระดับโลกนะคะ Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาติ นายนิชิโอกะทัตสึชิ อุปทูตรักษาการสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ยังมีนายนาโอกิชิมิสุ ผู้ก่อตั้ง Summer Sonic และประธานกรรมการบริหารบริษัท Creative Man นะ Creative Man Productions นะคะ ยังมีนางสาวภัทรทิพย์ ศรีประเสริฐ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Bangkok Connect ตลอดจนศิลปินด้วยนะคะ ท่านนายกก็บอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เทศกาลดนตรีระดับโลก Summer Sonic จะมาจัดที่ประเทศไทยเราเป็นครั้งแรกนะคะ ภายใต้ชื่อว่า Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งเป็นการจัดงานครั้งแรกอย่างเป็นทางการนอกประเทศญี่ปุ่น เรียกว่าตอบรับการเป็น
ค่ะ
Tourism Hub ตามวิสัยทัศน์ Ignite Thailand นะคะ ที่ได้ประกาศไป พร้อมกล่าวขอบคุณผู้ก่อตั้ง Summer Sonic ด้วย แล้วก็รัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยสำหรับการจัดงานเทศกาลดนตรีดังกล่าวนี้ Summer Sonic ครั้งนี้นะคะ จะเป็นโอกาสดีเลยค่ะสำหรับศิลปินไทยที่มีหัวใจรักดนตรี สอดแทรกความเป็นไทยแสดงออกไปให้ชาวโลกได้รับรู้นะคะ รวมทั้งสร้างให้ไทยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของโลกดนตรี โดยรัฐบาลค่ะ พร้อมสนับสนุนงานนี้นะคะ Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ให้ประสบความสำเร็จในประเทศไทย แล้วก็ให้กลายเป็นบ้านหลังที่สองอันอบอุ่นค่ะ พร้อมอำนวยความสะดวกแก่ศิลปินและก็ผู้เข้าร่วมงานทั้งหน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคเอกชนที่จะมาร่วมนะคะ เป็นส่วนร่วมในการผลักดันงานเทศกาลดนตรี ให้ประสบความสำเร็จเพื่อสร้างความทรงจำที่ดีให้กับทุกคนที่มาร่วมงานด้วย